สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา review phoenix wing กันนะครับ เป็นเบลดของ Phoenix Wing Ratchet 960 บิด Clear Flat นะครับ ซึ่งตัวนี้ มันจะเป็นตัวสาย attack ที่รุนแรงมากๆ ซึ่งมันหนักเลยนะทุกคน นี่ มันจะแบบทุกคน คือเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู นี่ทุกคนดูสิ นี่ดูบิด แล้วนี่ก็เบส หนักพอสมควรเลยนะตัวนี้ ตัวนี้มันหนึ่งในตัวที่ขี้โกงนะทุกคน ก็ ประมาณว่า มันก็ดีแหละ แต่มันจะใช้คอมโบธรรมดาก็ดีนะทุกคน คือแบบ หมุนมือได้ง่ายมาก ง่ายที่สุดแล้วเนี่ย ดูน็อตดูน็อตมีแค่3น็อตนะ1 2 3อันนี้ ไม่รู้นะว่างานแท้จะเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้งานจีแน่นอน 1,000,000% นี่อันนี้พวกนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองลงสนามกับพวกนี้ลูกสาวนี้ แข่งกับ Phoenix Wing มาดูกันว่าตัวไหนจะชนะได้ โอเคมาเริ่มแข่งกันเลย คู่แรกนะ Phoenix Wing เจอกับ Night Shield ก็ประมาณสาย attack เจอกับสาย defense โอ้โห Night Shield burst ไปเลย ต่อไปก็นี่สู้กับไอ้นี่ เฮลไซ เจอกับ Night Shield เฮลไซนี่สายนี่นะ เฮลไซนี่สาย balance ส่วนไอ้ตัวนี้สาย stamina โอ้ ใหม่นะทุกคน มา นี่เราก็ตามได้ฟีนิกซ์ อันนี้ Phoenix Wing ก็ยังชนะเหมือนเดิมนะ ต่อไปก็ตาวิสาเอโร่ สายเอโร่ รอบนี้วิสาเอโร่ชนะนะ ผมเดี๋ยวจะมาบอก combo ที่ผมว่าใช้ดีกับในวี Phoenix Wing นะทุกคน ก็คือ combo นี้ บิดใช้เหมือนเดิม บิดใช้เหมือนเดิมส่วน แต่ รัชเชตไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะ รัชเชตใช้เป็นตัวนี้ 360หรือไม่ก็380นั่นแหละ แป๊บนึงนะ เอายากมากเลยนะนี่ แล้วก็ Phoenix Wing ใส่เลย แป๊บนึงนะทุกคน คอมโบเรียบร้อยนี่แล้วเราก็จะประกอบไอตัว เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้างานแท้มาเดี๋ยวจะรีวิว Silver Wolf ให้ดูนะ นี่เกิดมาแล้ว